สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย แบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้น
ครับสำหรับเศรษฐกิจวันนี้นะครับเริ่มต้นกันด้วยที่ผู้ค้าย่านราชประสงค์นะครับว่าคืนนี้จะมีการเคาน์ดาวน์ซึ่งจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแน่นอนว่าการรักษาความปลอดภัยต่างๆนั้นก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ดูแลอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับว่าน่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงนั้นเกิดขึ้นมาแต่คราวนี้การสัญจรหรือว่าเดินทางผ่านไปมาในช่วงนั้นนะครับทางด้านของ BTS เองเขาก็ได้ขยายเวลาสำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในศักราชใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับซึ่งทางสมาคมผู้ประกอบการวิสาหกิจในย่านราชประสงค์นะครับหรือว่าคุณชายศรีวิกรเนี่ยเขาก็บอกถึงความพร้อมของการจัดงาน Bangkok Countdown 2013 ในย่านราชประสงค์นะครับว่าในตอนนี้มีความพร้อมทั้งในเรื่องของสถานที่และการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติด้วยนะครับที่เดินทางมาร่วมฉลองเทศกาลต้อนรับปีใหม่ที่คาดว่าจะมีมากกว่าปกติโดยเขาคาดว่ามีประมาณสัก 400,000 ถึง 500,000 คนนะครับรวมทั้งการติดตั้งกล้องวงจรปิดนั้นก็ถือว่า ครบแล้ว 17 ตัวนะครับสำหรับการเดินทางและในส่วนของงานนี้เองนะครับเขาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นของวันนี้เป็นต้นไปแน่นอนว่าจะมีประชาชนนั้นมาร่วมการเคาน์ดาวน์เป็นอย่างจำนวนมากเลยนะครับเขาก็เลยแนะนำให้ใช้บริการรถสาธารณะขสมก.หรือว่ารถไฟฟ้า BTS ก็น่าจะได้รับความสะดวกแทนที่จะนำรถยนต์ส่วนตัวมานะครับในด้านของ BTS MRT ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาขยายเวลาเปิดบริการของคืนนี้นะตั้งถึงตี 2เป็นต้นไปนะครับซึ่งทาง BTS เองเขาก็อำนวยความสะดวกและความรวดเร็วเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่จะเดินทางมายังสถานที่ เซ็นทรัลเวิลด์อย่างวันนี้นะเขาก็เลยได้เตรียมบัตรโดยสารรถไฟฟ้า BTS ประเภท One Day Pass นะครับในราคาใบละ130 บาทนะครับก็ไม่จำกัดระยะทางด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็เตรียมแผนที่จะเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ในการเคาน์ดาวน์ก็อาจจะใช้ บัตรโดยสารนี้น่าจะอำนวยความสะดวกได้ไม่แพ้กันนะครับ สำหรับเวลาของ BTS เองก็สามารถเดินทางได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันนี้นะครับสำหรับบัตรตัวนี้ฮะเดินทางตั้งแต่ตอนเช้าได้ถึง 6 โมงของวันนี้ไปจนถึงตี 2ของวันพรุ่งนี้เลยนะครับก็สงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรเข้าไปได้นะครับที่ฮอตไลน์ BTS ครับ 026176000 ครับ เอาละครับในส่วนของราคาน้ำมันโลกที่ก็คาดว่าจะมีการผันผวนขึ้นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตลาดและปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ยังคงมีผลต่อเนื่องนะครับก็ทำให้มีนักวิชาการออกมาชี้นะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านทองคำเขาก็คิดแล้วก็คาดว่าราคาทองคำในปีหน้าก็ไม่น่าจะมีความผันผวนมากขึ้นด้วยครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะครับคุณมนูญสิริวัลเองก็คาดทิศทางราคาน้ำมันในตลาดโลกนี้แหละครับในปี 56 ว่าอาจจะมีแนวโน้มที่ลดลงมาบ้างนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ผันผวนเท่ากับปีนี้แหละครับเพราะว่าความต้องการ ใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับจากเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวดีอย่างสหรัฐอเมริกาก็ยังเผชิญกับปัญหาทางหน้าผาการคลังส่วนยุโรปเองก็ยังต้องแก้ไขปัญหาหนี้สาธารณะขณะที่กำลังการผลิตน้ำมันของโลกนั้นยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับก็เลยนับว่าเป็นปัจจัยที่มากดดันราคาน้ำมันให้แกว่งตัวไปในระดับที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันนี้ครับเขาก็เลยประเมินว่าราคาน้ำมันดิบดูไบก็จะอยู่ในกรอบอยู่ที่ 100 ถึง 105 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับส่วนเวสต์เท็กซัสนั้นอยู่ในกรอบที่ 80 ถึง 90 เหรียญต่อบาร์เรลและเบรนท์นะครับอยู่ในกรอบที่ 100 ถึง 110 เหรียญต่อบาร์เรลครับ ในส่วนของทองคำพูดถึงราคาทองคำในซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่หลายคนก็อาจจะคิดว่าทองคำนั้นน่าจะเป็นของขวัญที่มีคุณค่าอาจจะอยากจะมอบให้กับคนที่คุณผู้ชมรักนะครับวันนี้นะครับคุณฐานิตาบุญล่าผู้สื่อข่าวของเราได้ไปตรวจสอบแล้วก็ดูทิศทางของราคาทองว่าในปี 2556 นี้ราคาทองคำหลายๆคนนั้นจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปตรวจสอบพร้อมๆกันกับคุณฐานิตาบุญล่าครับ
ตลอดทั้งปี 2555 ทองคำยังคงได้รับความนิยมสูงสุดในสินค้าโภคภัณฑ์ หลังจากนักลงทุนทั่วโลกหันมาถือครองสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงอีกประเภทหนึ่ง เพราะการลงทุนน้ำมัน เงินสกุลหลักทั้งดอลลาร์สหรัฐและยูโรต่างอ่อนแรงลง ผลักดันราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น จนทำให้ราคาทองรูปพรรณพุ่งสูงถึงบาทละ 27,000 บาท ความผันผวนของราคาทองคำในปีนี้ จึงเป็นแรงดึงดูดให้นักลงทุนเข้ามาถือครองมากขึ้น
ไม่มีอะไรดีเท่าที่ว่าเราซื้อไปเก็บไว้แล้วมันก็แปลเป็นเงินได้ ใช่ไหมฮะเมื่อไหร่ก็เราก็จะแปลเป็นเงินได้ และมันก็ง่ายใช่ไหมฮะมันง่ายมากก็เลยเก็บเงินไว้ก็ มันก็ต้องไปที่แบงค์ที่ว่าเออแล้วอะไรมันก็ไม่ได้ไอ้นี่มันก็บางทีมันก็อัพใช่ไหมเงินน่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะใส่สวยเราก็ได้สวยอีกต่างหากใช่ไหมฮะ ก็อย่างนี้อะถึงได้ชอบว่าซื้อทอง
สำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ที่ต้องการจะเข้ามาลงทุนทองคำช่วงนี้นับเป็นช่วงเวลาเหมาะในการเข้ามาลงทุนเพราะหลายบริษัทในต่างประเทศจะเริ่มเทขายทำกำไรก่อนปิดบัญชีสิ้นปีทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกมีการปรับลดลงขณะเดียวกันเจ้าของบริษัทห้างร้านและประชาชนต่างมองหาทองคำเพื่อมอบเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จึงซื้อทองคำได้ในราคาถูกลงด้วยและหากใครได้ผ่านไปตามร้านทองในช่วงนี้ร้านทองหลายแห่งเริ่มคึกคักเหมือนกับตลาดสด ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทองคำนะคะยังคงเป็นที่นิยมนะคะของผู้คนที่จะเลือกซื้อเพื่อนำไปเป็นของขวัญให้กันในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะทำให้บรรยากาศการซื้อขายทองคำในร้านทองคำย่านเยาวราชนะคะเป็นไปอย่างคึกคักกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ แม้ช่วงปลายปีราคาทองคำจะร่วงลงมาบ้างแต่ถือว่ายังให้ผลตอบแทนสูงหากเทียบกับการลงทุนรูปแบบอื่นๆสำหรับการลงทุนในตลาดทองคำปี 2556 นายกสมาคมค้าทองคำย้ำว่าจะมีความผันผวนสูงเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านมาโดยต้องจับตาราคาทองคำในตลาดโลกอาจทำสถิตินิวไฮอีกครั้ง
คาดการณ์ว่าปีหน้าน่าจะคึกคัก และก็น่าจะราคาอาจจะผันผวน ปีหน้าอาจจะเห็นราคาทองคำต่ำสุดและก็สูงสุดนะครับ แต่คิดว่าต่ำสุดคงอยู่ที่ 1,500 ต้นๆนะ และสูงสุดอาจจะทำนิวไฮอีกรอบหนึ่งอาจจะมี1,940 เหรียญ ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นในปีหน้าอาจจะทำให้ตลาดทองคึกคักมาอีกครั้งหนึ่ง
ราคาทองคำที่มีการผันผวนอยู่ตลอดทั้งปีเพราะบรรดานักเก็งกำไรที่ลงทุนทองพยายามสร้างสถานการณ์เพื่อสร้างแรงกระเตื้องให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นการลงทุนในทองคำจึงนับว่าไม่ใช่เรื่องหมูหมูให้เข้าลงทุนเพื่อหวังกำไรเพียงอย่างเดียวหากนักลงทุนตามไม่ทันกับข้อมูลข่าวสารก็อาจเปรียบได้กับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ สมาคมผู้ค้าทองคำแนะให้เก็บสะสมเป็นทรัพย์สินหรือเก็งกำไรในระยะสั้นๆเพื่อป้องกันความเสี่ยง สุทธินันท์ ประถมพันธ์ถ่ายภาพ ธนิตาบุญล่าเนชั่นทีวี รายงาน
ก็ต้องดูนะครับว่าราคาทองคำนั้นจะทำนิวไฮได้คืออีกสักประมาณบาทละ 27,000 หรือไม่ เพราะว่าในปีนี้เองราคาทองก็ลดมาตั้งแต่ 20-25% นะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ามาติดตามอาการป่วยของรัฐมนตรีต่างประเทศคุณฮิลลารีคลินตันจากคุณวัฒนีนิยมญาติครับ